ทุกคนครับ ผมใจสลายเลย แมวผมหายไปเมื่อวาน ซื้ออาหารเม็ดใหม่มาให้มันลอง เปิดกระสอบปุ๊บ วิ่งพรวดออกไปนอกบ้านเลย ปกติเจ้าเหมียวไม่เคยหนีไปไหนไกล นี่หายไปทั้งวันทั้งคืน ผมเดินตามหาทั่วหมู่บ้าน ถามใครต่อใครก็ไม่มีใครเห็น พี่ครับ เห็นแมวสีส้มน่ารักๆวิ่งผ่านแถวนี้บ้างไหมครับ ผมถามป้าข้างบ้าน อ๋อ ไม่เห็นเลยจ้าหนุ่ม ป้าตอบ ใจผมเริ่มแป้ว กลัวว่ามันจะโดนรถชนหรือหลงทางไปไหนก็ไม่รู้ ผมเลยตัดสินใจโพสต์ตามหาในกลุ่มคนรักแมวของหมู่บ้าน ไม่น่าเชื่อครับ แค่ไม่กี่ชั่วโมง มีคนทักมา บอกว่าเห็นแมวสีส้มเหมือนของผม อยู่ที่ร้านขายของชำท้ายซอย ผมรีบวิ่งไปอย่างไว ปรากฏว่าใช่จริงๆด้วย เจ้าเหมียวของผมนั่งกินปลาทูย่างอย่างเอร็ดอร่อยอยู่ที่หน้าร้าน เจ้าเหมียว แกหายไปไหนมา รู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงแค่ไหน ผมรีบอุ้มมันมากอดแน่น สรุปว่าหายไปเพราะอยากกินปลาทูย่างนี่เอง บทเรียนวันนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจอาหารเม็ดใหม่ และแมวก็คือแมวจริงๆครับ